สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับสู่channel Necross Melphist ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาป้ายยา 5 อันดับอนิเมะโคตรน่าดู โดยทั้ง 5 เรื่องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้อิงจากความนิยมณเวลานี้ แต่จะยึดโดยเอาความชอบของตัวเองเป็นหลักนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผมแนะนำให้ดูจริงๆนะ ของเขาดีจริงนะฮะ ไปเริ่มจากอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่าฮะ อันดับที่ 5 นะครับผมยกให้ Demon Slayer หรือคิเมสึโนะไยบะ หรือชื่อไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรนะครับ เอาจริงๆ เวลาผมจะอ่านการ์ตูนอะไรสักเรื่องเนี่ยนะฮะ จะมีไม่บ่อยหรอกที่ผมจะเริ่มจากดูอนิเมะเลย อย่างดาบพิฆาตอสูรเองก็เช่นกัน คือตอนแรกเลยเนี่ยผมจะเริ่มจากการอ่านมังงะก่อน ซึ่งพออ่านมังงะไปปุ๊บเนี่ย อ่านไปประมาณทัก10กว่าเล่มก็ไปคุย เริ่มไปคุยกับเพื่อนฮะ ว่ารู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยทำไมมันถึงแบบเป็นการ์ตูนที่มันไม่ค่อยสุดเลยวะ มันเหมือนแบบมันมีอะไรขาดบางอย่างแปลกๆนะฮะ และคุณผู้ชมเชื่อไหมพอไปคุยกับเพื่อนนะฮะ คนไหนคนนั้นนะทุกกลุ่มพูดแทบจะเหมือนกัน 100% นะครับว่าถ้าเกิดอยากสนุกแบบสุดขั้วเนี่ยให้ดูอนิเมะ ผมก็เลยเริ่มแบบ เดี๋ยวลองดูอนิเมะละกัน คือปกติแล้วมันก็คงไม่ทิ้งกันเยอะใช่ไหมระหว่างมังงะกับอนิเมะ ก็เลยไปดู โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย พอดูเท่านั้นแหละอย่าหาว่าเวอร์นะฮะ คือมันเหมือนการ์ตูนคนละเรื่องไปเลยนะครับ ทั้งท่วงท่าการใช้ปราณต่างๆ sound effect ที่ถูกสะท้อนออกมาเนี่ย มันยกระดับความมันของการ์ตูนได้อีกขั้นหนึ่งเลยละฮะ เสียงโวยวายของเซนอิสึนะครับ ความเกรี้ยวกราดของอิโนสุเกะรวมถึงท่าปราณอัศนีที่มันมี ที่ในการ์ตูนเราไม่เห็นภาพการเคลื่อนไหวเนี่ย มันถูกขับออกมาในเวอร์ชันอนิเมะได้แบบ ดูเมะดีกว่าจริงๆ คือที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าลายเส้นในมังงะมันแย่หรือมันอะไรนะครับ แต่มันอาจจะเป็นที่ตัวผมเองที่ไม่สามารถจินตนาการและขับเรื่องราวการเคลื่อนไหวของมันออกมาได้ดีพอ แล้วยิ่งในเมะนะฮะ ยิ่งดูแบบซับไทยนะ คือเสียงพากย์เสียงอะไรเนี่ยมันสุดจัด อันนี้นอกจากจะมีตอนปกติให้ดูแล้วเนี่ยเขายังมีภาครถไฟสู่นิรันดร์ในเวอร์ชั่นทีวีให้ดูด้วย แถมในแอป iQIYI นะครับยังดูฟรีมีซับไทยและไวสุดๆนะฮะ เพราะดูพร้อมกันวันเดียวกับญี่ปุ่นเลยตอนใหม่จะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอน 4 ทุ่ม 45 นาที อย่าลืมไปกดดูกัน มันสุดๆ ไปดูอันดับที่ 4 กันฮะ อันดับที่ 4 นะครับ ผมยกให้ One Piece ภาควานโนะคุนินะฮะ คือจริงๆแล้วนะครับ One Piece เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ฮิตมาตลอดนะฮะ ตลอดศกตลอดปีตลอดชาติ เป็นเวลาแบบนานมากๆ ตั้งแต่ผมยังตัวน้อยๆนะครับ และแน่นอนว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันทวีความมันขึ้นเรื่อยๆเลยและสำหรับแอป iQIYI นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับแฟน One Piece มากๆ เพราะว่าเขาอัปเดตเนี่ยเร็วสุดๆ ยิ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาควาโนะไปแล้ว คือใครที่ยังไม่ได้อ่านมังงะนะครับบอกเลยว่าภาคนี้น่าจะเป็นหนึ่งในภาคที่มีไคลแม็กซ์น่าสนใจที่สุดปมต่างๆของตัวละครจะถูกเฉลยรวมถึงการเผชิญหน้ากับ4จักรพรรดิมันจะเป็นอะไรที่เดือดจัดๆคือสำหรับคนที่อ่านเวอร์ชั่นมังงะนำไปก่อนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นคืออ่านมังงะก่อนแต่ในอนิเมะมันก็จะขับอารมณ์ได้คนละแบบคือใครที่อ่านมังงะเนี่ยก็จะรู้ว่าอันนี้เนี่ยมันเดือดจริงมันไคลแม็กซ์จริงตัวละครก็เยอะ story ก็เยอะรวมถึงการเฉลยปมต่างๆของตัวละครในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแวดล้อมรวมถึงกลุ่มหมวกฟางเองที่พัฒนาความสามารถขึ้นอันนี้เนี่ยจบแต่ละตอนเนี่ย peak ๆทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันคันปากนะฮะอยากจะพูดแต่ว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้ดูนะครับพูดไปอาจจะ spoil เอาเป็นว่าไปดูเองดีกว่าคือด้วยความที่ประเทศวาโนะเนี่ยมันมีธีมที่อิงจากวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับทั้ง sound ทั้งอะไรคือมันช่วยมาเติมเต็มจินตนาการต่อจากมังงะให้เราแบบครบเลยนะฮะตอนนี้ก็มี900กว่าตอนแล้วไปดูซะมันจะจัดจริงๆแล้วผมว่าอันดับ3เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายของหลายๆคนมากนะฮะซึ่งผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าผมจะหลงเข้ามาดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับกับมิเอรุโกะจังนะฮะอันนี้มีน้องแนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งน้องคนนี้ก็คือน้องจุ๊บแจงหรือจับจางนั่นเองนะฮะก็มีวันหนึ่งคุยกันนะครับเขาก็บอกพี่อิ๋วพี่อิ๋วลองไปดูเรื่องนี้สิซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรนะเห็นนางพูดแค่ว่ามันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงที่มีความสามารถในการเห็นผีคือไม่ได้เห็นแค่แวบๆเป็นเงาเป็นลางๆหลอนๆนะฮะแต่นางเอกเนี่ยมีความสามารถในการเห็นผีชัดแบบระดับ HD 4K เรียกว่าแบบเต็มตาทะลุจอ <laughs> มันก็เลยเกิดเป็นการ์ตูนแนวอะไรอะ Horror Comedy อะผมจะเรียกมันว่าอย่างนั้นได้ไหมนะคือตอนแรกผมฟังแล้วผมก็แบบฟังผ่านๆนะก็ไม่ได้มีความสนใจอะไรพอได้เห็นมังงะเนี่ยผมก็เลยซื้อมาอ่านเล่มหนึ่งนะฮะพออ่านไปหนึ่งเล่มเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันไม่ได้พีคขนาดที่อย่างที่จับจางมันพูดนะผมรู้สึกเหมือนยายบะเลยดูอ่านมังงะ ไม่ค่อยประทับใจคือมันสนุกประมาณนึงแต่ไม่ได้หวือหวาก็กลับไปคุยกับจับจางอีกนางก็เลยบอกอ่ะพี่งั้นลองดูอนิเมะดิผมก็จัดไปครับ iQIYI ครับมีให้ดูด้วยเชื่อไหมฮะพอดูตอนแรกปุ๊บเนี่ยผมต้องกลับไปอ่านมังงะตอนหนึ่งใหม่คือรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันนะเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยเหมือนเขาเติมเนื้อเรื่องมาทำให้จังหวะจะโคนในการเล่าเรื่องมันดีขึ้นเยอะมีช็อตหลอกด้วยนะฮะคือมันจะเหมือนแบบเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะผีมาแน่พอกำลังง้างรอกำลังง้างรออ่ะไม่มาแต่พอจังหวะที่คิดว่าไม่น่าจะมามา แล้วทั้ง sound ทั้งอะไรมันบิ้วแบบตกใจประมาณนึงเหมือนกันนะฮะพูดมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวคนกลัวผีจะสยองจนไม่กล้าดูนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็น horror comedy นะฮะเอาจริงๆผมว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันทำมาให้คนทุกเพศทุกวัยดูได้นะครับถึงแม้มันจะมีช็อตน่ากลัวอยู่บ้างนะครับแต่ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยเขาจะมี service มาให้เราหนุ่มๆได้กระชุ่มกระชวยทั้งขาอ่อนทั้งหนองโพโอ้โหอลังการยิ่งน้องฮานะเพื่อนนางเอกนะฮะ ไม่พูดดีกว่านะฮะไปดูเองนะครับมิเอรุโกะจังอันดับที่2นะครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วอันนี้ก็เป็นแนวการ์ตูนอิเซไกนะครับหรือว่าแนวไปต่างโลกนะครับอย่างที่หลายๆคนคุ้นเคยกันคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเรื่องนี้มันน่าจะเริ่มมาจากการเป็น light novel ก่อนจะมาเป็นมังงะและมาเป็นอนิเมะอีกทีซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเอกนะครับที่เข้าไปปกป้องรุ่นน้องจนตัวเองเนี่ยถูกแทงตายและทีนี้จังหวะที่ตัวเองจะตายเนี่ยมันก็มีช็อตที่คิดคำนึงถึงความรู้สึกเจ็บปวดมันร้อนจังมันทรมานอย่างนั้นอย่างนี้จับพลัดจับผลูทำให้เจ้าตัวเนี่ยไปเกิดเป็น monster ที่อ่อนที่สุดอย่างสลามแต่ด้วยความที่เป็นสไตล์อิเซไกนะครับตัวเอกก็มักจะได้ skill สุดโกงอย่าง skill นักล่าและ skill จอมปราชญ์ที่ทำให้ตัวเอกสามารถพัฒนาทักษะต่างๆที่รับจากศัตรูแถมเขายังได้เป็นเพื่อนกับมังกรวายุคลั่งเวลโดราอีกด้วย <laughs> อย่างโหดคือที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อมูลแค่ช่วงต้นๆเรื่องเท่านั้นนะครับคือมันก็เป็นแนวอิเซไกทั่วๆไปนี่แหละแต่จุดที่ผมชอบก็คือตัวเอกเนี่ยนะฮะเป็นอดีตมนุษย์เงินเดือนวัยเกือบ40ที่ต้องมาตายทั้งที่ยังซิงดังนั้นความคิดความอ่านของริมุรุนะครับก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่เป้าหมายในการดำรงอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และ monster การสร้างเมืองและการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงการบริหารความสัมพันธ์ของปีศาจพันธมิตรมันทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีเสน่ห์และกลมกล่อมในแบบของมันมันไม่ได้มีแค่แบบเอะอะและอัพพลังแล้วไปซัดกันโบ๊ะบ๊ะอย่างเดียวนะฮะคือมันมีเสน่ห์ในการเล่าเรื่องด้วยนะครับทีนี้นอกจากการดำเนินเรื่องที่ผมรู้สึกถูกจริตแล้วเนี่ย character design ของเรื่องนี้ยังเป็นอะไรที่เด็ดสุดๆนะฮะไม่ใช่แค่ตัวเอกอย่างริมุรุที่ดูเท่นะครับทั้งตัวละครแวดล้อมอย่างเบนิมารุเดียโบลรันกะชูนะและก็คนอื่นๆเนี่ยใครที่ตามสายของเล่นอยู่เนี่ยก็จะรู้แล้วว่ามันน่าโดนน่าเก็บจัดๆเรียกว่าการ์ตูนก็มันของสะสมก็เท่ซื้อมาเก็บก็ไม่อายใครอันนี้เป็นเมะอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้ดูฮะสนุกสนุกมากๆและต่อไปเราจะมาดูอันดับหนึ่งกันนะฮะอนิเมะที่ผมชอบที่สุดและยกให้เป็นที่หนึ่งในเวลานี้ก็คือเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์สสำหรับอันดับหนึ่งนี้นะฮะ คือสุดจัดให้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆณเวลานี้หนึ่งแบบไม่มีสองคือในแอป iQIYI นะครับมีทั้งเวอร์ชั่นภาคไทยนะครับและก็เวอร์ชั่นซับไทยให้เลือกดูตามความถนัดเลยผมเล่าเรื่องย่อให้ฟังอย่างนี้กันแล้วกันนะครับก็คือนายเหยฮานากาคิทาเคมิจิผู้ทำอะไรไม่เป็นโลเป็นพายเนี่ยวันหนึ่งเขาก็ได้เห็นข่าวว่าทาจิบานะฮินาตะแฟนในสมัยม.ต้นของเขาเนี่ยนะครับเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยแก๊งโตเกียวมันจิไคด้วยความที่ในอดีตเนี่ยเวลาเขาเผชิญปัญหาอะไรเขาจะคอยเอาแต่หนีปัญหาตลอดนะครับส่งผลให้ปัจจุบันเขาเป็นคนที่เฮยๆอย่างที่บอกจนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาเนี่ยได้รับโอกาสในการย้อนเวลาไปอยู่ในสมัยม.ต้นยุคสมัยแห่งนักเลงเลือดร้อนและพอได้เจอกับฮินาตะรวมถึงเผชิญกับเหตุการณ์ในอดีตที่เขาเอาแต่ขอโทษและหันหลังหนีทาเคมิจิก็เลยเกิดความมุ่งมั่นที่จะเผชิญกับอดีตที่เขาเคยทำแต่สิ่งที่ผิดพลาดนะครับเพื่อเปลี่ยนอนาคตและช่วยชีวิตคนรักของเขาไม่ให้จากไป เอาจริงๆ Tokyo Revengers เนี่ยมันเป็นหนึ่งในการ์ตูนไม่กี่เรื่องนะครับที่ผมอ่านตอนแรกแล้วผมรู้สึกว่าถูกจริตสุดๆมันอาจจะทำให้ผมรู้สึกคิดถึงการ์ตูนยังกี้ที่เคยอ่านตอนเด็กๆนะฮะรวมถึงที่สำคัญก็คือเจ้าทาเคมิจิตัวเอกเนี่ยเป็นพระเอกที่ต่อยตีไม่เก่งเลยแล้วมาอยู่ในการ์ตูนนักเลงทำไม มันค่อนข้างจะฉีกกฎการ์ตูนนักเลงทั่วไปที่มันจะต้องมี character พระเอกที่ห่ามและเก่งเรื่องต่อยตีพอสมควรแต่ไอหมอนี่เนี่ยนะฮะจะชกกับใครก็เหยสนิทนะครับโดนต่อยหน้าน่วมประจำแต่มันโคตรจะเท่เลยนะมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะเอาใจช่วยไอ้เหยที่มันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองคิดภาพดูนะฮะไอการที่เราเห็นคนเก่งๆเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เนี่ยความรู้สึกมันต่างจากคนขี้แพ้คนอ่อนแอที่พยายามจะยืนหยัดปกป้องสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับคืออย่างหลังเนี่ยมันต้องใช้ความกล้ามากกว่าแบบสุดๆและแน่นอนว่าการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนอนาคตของทาเคมิจิเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนรอบข้างเปลี่ยนไปด้วยนะฮะเส้นทางที่จะทำให้แก๊งโตเกียวมันจิไคไม่กลายเป็นกลุ่มอาชญากรที่ชั่วร้ายเนี่ยมันมีอะไรระหว่างทางให้เราได้ซึ้งไปกับมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการแลกหมัดมิตรภาพของลูกผู้ชายและฮีโร่เจ้าน้ำตาคือหลายๆตอนเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่านั่งดูแล้วมันจุกคอนะมันเหมือนแบบมันเหมือนมันน้ำตามันจะไหลตามเลยนะฮะและที่สำคัญคือ character design ของเรื่องนี้การออกแบบตัวละครเสื้อผ้าหน้าผม character ต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามีเอกลักษณ์สุดๆแนะนำให้ดูจริงๆครับเรื่องนี้สุดจนไม่รู้จะสุดยังไงแล้วสำหรับผมนะฮะและนี่ก็คือทั้ง 5 อันดับอนิเมะที่ผมเลือกมาแนะนำให้คุณผู้ชมรับชมนะฮะถ้าเกิดไปดูเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคุณจะต้องพบกับความครื้นเครงไม่มีการผิดหวังแน่นอนจริงๆแล้วiQIYIนะครับยังมีอนิเมะทั้งใหม่และเก่าให้ดูอีกเพียบเลยนะฮะไม่ใช่แค่ 5 อันดับที่ผมพูดถึงนี้นะครับที่เจ๋งๆและผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็มีอีกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น Digimon Adventure Boruto Jujutsu Kaisen Haikyuu สะดุดรักยายแฟนเช่าและอื่นๆอีกมากมายในแอปพลิเคชัน iQIYI โดยเฉพาะตอนนี้นะครับถ้าสมัคร VIP ก็กำลังมีราคาพิเศษแค่ 15 บาทต่อเดือนให้คุณได้ดูอนิเมะแบบจุใจไม่มีโฆษณาคั่นแถมยังได้ดูตอนใหม่ๆก่อนใครด้วยนอกจากนั้นนะครับตอนนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษให้ดูฟรี 7 วัน 7 เรื่องไม่มีซ้ำแถมลุ้นของรางวัลกว่า 180,000 บาทเรียกว่าครบครันสุดๆไม่ว่าจะดูในโทรศัพท์มือถือ iPad คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ททีวีก็ได้หมดเลยถ้าเป็นแฟนอนิเมะตัวจริงก็อย่าลืมโหลดiQIYI มาดูกันเยอะๆเลยนะครับ